พื้นที่ตำบลหนองคูและตำบลห้วยยาง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก ทุกปีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และพืชผลอื่นๆ ต่างได้รับความเดือดร้อน สถานการณ์ภัยแล้งหรือภาวะฝนทิ้ง ทำให้นาข้าวและผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆ ขาดน้ำในการหล่อเลี้ยง ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ชาวบ้านไม่ได้ผลผลิต และมีภาระหนี้สินจากการลงทุนทำการเกษตรตามมา จากปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้กรมชลประทานเข้ามาแก้ไขปัญหาชาวบ้านทั้งสองตำบล ได้มีแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืน โดยการสนับสนุนงบประมาณกว่า 58 ล้านบาท สร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าจำนวน 2 แห่ง โดยมอบหมายให้สำนักงานโครงการชลประทาน จังหวัดบุรีรัมย์ดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าดังกล่าวอย่างเต็มที่และเร่งด่วน เพื่อให้ทันต่อการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาภัยแล้งซ้ำซากให้กับเกษตรกร นายกิติกุลเสภาศรีลาภรณ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าหลังจากกรมชลประทานอนุมัติงบประมาณมาทางเจ้าหน้าที่ต่างเร่งดำเนินการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนและเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและน้ำอุปโภคบริโภค โดยดำเนินงานตามนโยบายและยุทธศาสตร์ของรัฐบาลในด้านการบริหารจัดการน้ำโดยสถานีสูบน้ำทั้งสองแห่งนั้นประกอบไปด้วยสถานีสูบน้ำบ้านไผ่ใหญ่ตำบลหนองคูและสถานีสูบน้ำบ้านหนองตราดตำบลห้วยยางซึ่งจะทำการสูบน้ำจากลำน้ำมาดไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวและผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน
สถานีสูบน้ำบ้านไผ่ใหญ่เนี่ย มีกำลังสูบนะครับ200 ลิตรต่อวินาทีนะครับ สามารถ ท่อส่งน้ำยาว6กิโล700 เมตรนะครับ สามารถช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ 2,000 ไร่นะครับแล้วก็มีผู้ที่รับประโยชน์เนี่ย300ประมาณ300ครัวเรือนนะครับจะให้งบประมาณในการก่อสร้าง39 ล้านเศษ นะครับ
สำหรับสถานีสูบน้ำทั้งสองแห่งขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วกว่า90%และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน 2558 นี้ เมื่อเสร็จแล้วจะสามารถสูบน้ำจากลำน้ำไปช่วยเหลือพื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่ตำบลหนองคูและตำบลห้วยยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ไม่น้อยกว่า 3,500 ไร่ในฤดูกาลเพาะปลูกที่จะถึงและจะมีเกษตรกรได้รับผลประโยชน์จากสถานีสูบน้ำทั้งสองแห่งมากกว่า 450 ครัวเรือน และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งการช่วยเหลืออย่างเป็นรูปธรรมจากหน่วยงานภาครัฐที่เร่งพยายามให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนให้กลับมาดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติสุขอีกครั้ง